บทที่ 5. เอวัมเมสุตังเอกังสามายังพระควาสักเกสุวิหารติกะปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัจจะมตเตหิพิคุสเตหิสเพเหิวอารหันเตหิทาหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัสนายะพิขุสังคจจะอัะโขจตุนัง สุธาสุทาวาสกายิกานาังเทวาเอสะเอตะทะโหอะยังโขภะวาสักเกสุวิหระรติกะปิลวะวัตถุสมิงมหาวเนมะหะตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัจจะมัตเตหิพิกุสัเตหิสัเพเหวะอระหันเตหิทะสะหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภูยเยณะสันนิปติปตา โหติพระขวันตังทัศสะนาทัตสนะานะยะพิขุสังคจะยันูณะมะยมปิเยนะภะคะวาเตนุปะสังกะเมอยามะาอุปะสังกะมิตาวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยามาติอะทะโขตาเทวตาเสยะถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาริยะปะสาริตังวาภะหัง สมมิเรยะเอวะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาพระวะโตปุระโตปาตุระ,ระหังสุอะทะโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฐังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระวะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีมหาสมโยปะวะนะัสมิงเทวกายา สมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสะสหามายังทักขิตายวะอปาราชิตะสังคันติอธักขูอปาราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคาถาังอาภาสีตะตระพิกขาวสมาท่าหังสุงจิตตังอัตโนอุชุกมะมกังสุสารถีวเนตานิคะเหวตาอินทริยานิรักขันติปะ ปันธิตาติอถะโขอปราเทวตาพัควาสพะควโตสันติเกอีมังคาทางอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทะขีลังโอหัดจ,จะมะเนชาเตจะรันติสุทธาวิมะลาจักขุม สักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาพระควัโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเยเกศิพุทธังสาร,รังคาตาเนณเตฆมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทเทหังเทวกายานังปะริปูเรศสันติติอัทโคพระขวาพิกขูอามันเตศ เยพูเยนะพิกขวทะสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตะคาตะถาคตังทัสสนายะพิขุสังคจะเยปิเตพิกเวอหีสุงอตีตะธรรมาอติตะมัททานังอรหันตูสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตประระมะยะเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสูงเสยยถาปิไมหังะเอตาะระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพะคขวันตานาังเอตปรมายว,วะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตาะระหิอาจิขิตสามิพิกเวเทวกายานังนามาติ นามานิกิตตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศส,สามิพิกเวเทวกายานังนามามิตุงเอ้ยตังสุนาทะสาธุการะนะสิกะโรทะภาสิสามีติเอวมัมพันติพันเตติโคเตพิกขูภะควตโตปัจจัดโสสูงภะควาเอตะทะโวจะสีสิโลกะมนุษามิ ยัตถภูมิมาตะทัศสิตายสิตาคิริคัภะรังปะหิตาตาสะมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลสะโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพินโยจะ ปันจะสะติยตวาวเณณะปิละวัทเวตะโตอามันตะยิสัทธ,ธาสาวกีสาสนีรเตเีวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโบเตจะอัปปะมักรุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอะมะนุสานะทัศสนังอปเปเกสะตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตตร,ริง สตังเอเกสาหัสสานังอะมะนุสานะมัทธสุงอะเปเกนะตะมะมัทธขุงทิสาส,าสาภะาผูผ,ผ,ผูถาอะหุงตันจะสับพังอะพิญ,ญายะวะวักขิตะวานะจากขุมะอะตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาส,าสเนระเตเท,ทะวะกายาอภิกันตาเต,ะตะวิชานาทะพิกาโวเยวหังกิตติยิสามิ คิราหิอุปุภะโสสัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏทวาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอภิกามุงพีขูนังสานิติงวะนังชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสีโนโมทานาอภิกามุงพีขูนังสานิติงวะนัง สาตาคิราติสหัสายัขานาตตะวันนิโนอิททิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยสัสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสะมิติงวะนางอิเจเตโสระสหัสายัขานาตตะวันนิโนอิททิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยสัสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสะนิติงวะนาง เวสามิตาปัญจสะสตายักขานานตะวันนิโนโอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตย uh ะสัจสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกูนางสามิติงว่านางกุมพิโรราชะคะหิโกเวปุละสาะนิเวสนงังพินโยนางสะตะสะหัดส,สังยักขาปาริรุปาสติกุมพิโรราชะคะหิโกโสปาคาสะสัมิติงว่านางปุริมัจจะที่สังราชา ทะตะรถโอปัสาสติคันทัพพานังนาธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัดสะพระอโวอินทะนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยสัตสีโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกูนางสมิติงวนางทักขินันจะที่สังราชาวิรุนโหวิรุโห ตับปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายตาสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยะสัสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนังสามิติวนางปัจชิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปัสาสตินาคานางอาทิปติมหาราชายะสัจสีโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยะสัจสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางส สานิติงว่นังอุตตรัญจะที่สังราชากุเวโรตับปะสาสติยักขานังอาธิปตมหาราชายาสาัตสิโสปุตตาปีตัสสะพะหาโวอ,อินทนามามาหาพละอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกูนังสานิติงว่นัง ปุริมะที่สังทะตะรัถโธทักขิเนนะวิรุณหะโกปชิเมนะวิรูปะโคกุเวโรอุตรังที่สังจัตตารเตมหาราชาสัมันตาจะจตูโรทิสาทันทะละมานาอัตทางสุวะเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วันจะนิกาสถามายากุเกนทุเวเกนทุวิลูจะวิรุโตสหะจันทนโนกามะเสโทจะกินนุทันตุนิทันตุจปะปะนาโธโอปะมันโยจะเทวะสูโตจะมาติมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทับโพนะโรราชาชาโนสภูอาคูปัญจะสิโคเจวะติมภะรูสุริยวัต ชะสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทภะลาสหาราชุพิโมทะมานาอาภิกามุงพิขูนังสะมิติงว่านังอาทาคูณภาษานาคาเวสาลาสหาตัดชะกากรรมพะลัส,สตะราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนา ทะตะรัรถาจะอาคูนาคายะสัตส,สิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสามิติงวนางเยนาคานาคาราเชสะหสะสาหะรันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายะสาเตวะนมัชปัตตาจิตตาสุปัน,นาอิติเตสะนามังอะิอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันะนโต เขมะมะกาสีพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปวะวันตานาคาสุปันาสาระณังมะกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตถีนะสุสะมุธังอสุราสิตาพาตะโรวาสะวัตเิติมันโตยสัสิโนกาลักัญชามหาพิสมาอสุราธานะธานะ เวทฐานะฐานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสหะตะสัจจะปะพระลิปุตานางสัพเพเวโรจะมานามกาสันในหิตวาพาลิงเสนางราหุพัฒธธมุปาขะมุงสะมะโยธานิพันธ์ ทัพพันเตภิกขูนางสามิติวานางอาโปจะเทวาปะทะวีจะเตโชวาโยตทาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจะยะสตาสหาเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทเสเตทะสถากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมนตัตว,วันนะวันโตยะสัต สิโนโมทามานาอภิกามุงภิกูนางสะมิติวะนางเวนทูจะเทวาสะหะลีจะอะสมาจะชุเวยะมาจันท,สสนสท,นทสัสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรคิตาปุริยัตสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตานาคิตานิปุรคิตาวาอาคูมันทะพระลาหากาวสูนางวาสะโวเศธถูสัสกูปะ ปุรินทะททะเสเตทะสทากายาสัพเพน,ะนานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโนะตะยะสัจิโนโมทะมานาอะภิกามุงพิกูนางสัตมิติงว่านางอะทาคูสหภูเทวาชะลามัคคิริสิขาริวะอัติอริทากาจะโรชาจะอุม,มาปุพหะนิพาสิโนวรุณาสหาธรรมมาจะอุดอัด อจุตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทเสเตเิทสถากายาสเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยะสัตสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกูนางสะมิติงวะนางสะมานามะหาสะมานามานุสามานุสุตมา ขิทธาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอาถาคูะะาาาคหะระโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนปะปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัตส,สิโนทะเสเตเทสธากายาสเพมานตะวาน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณนะวันโตยะสัตสิโนโมทาานะมนาอภิกามุงพิกขูนังสาวมิติโนนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานา,าสาสหะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสถธามัตตาหาราคาชามิสกาจะยะสัตจิโนทะนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภะวิ อภิวัตติทะเสเตทะสถากายาสภีนานะตะวันโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณนะวันโตยะสัตสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิขูนางสัมิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากัฏทะกาจะอะยัสยะสัจสิโนลัมพิตากาลามะเสถาโชตินามา สอาสวานิม,มานาะราติโนอาคูอาทาคูปะระนิมนิตาทะเสเต,เตทะสะทากายาสเพนานตัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัตสิโนโมทะมานะอาอภิกามุง <c oughs> พิกูนังสะมิติงวะนังสัตเทเตเทวานิกายาสเพนานตัตตะวันิโนนามันนาวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สธิศาสาหะปะวุฒาชาติมักขีลางโอคะตินนะมะนาสวังทักขีโมคะตะรังนาคังจันทะวังอะสิตาติดตังสุพระหามาปรมัโตจะปุตตาอิทิมันโตสะหะสะนังกุมาโรติโสโสปาคะสามิติงว่านางสะหัสสพระหามะโกโลกานางังมาหาพระหามาพิติ ถติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมมมา,ายโยยะสัตส,สิโสทเสตทะเสตทะอิสราอาคูปัจเจกะวะสาวัตติโนเตสัจจะมัตชะโตอาคาหาริโตปริวาหาริโตเตสจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสาภารหาหะมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะคันะทะพันทะทะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปาริวาเรทะมาโวมุจิตังโกจินางอิติตัดจ,จะมหาเสโนโกันหเสนัางเออะเปสายิปานินาตะละมหามหาหัดจ,จะสหกัตวาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสะวิ์ สวิชุโก,โกตะทาโสปัจจุทาวัติสังกูธโธอสะยังวเสตันจะสับพังอภิญญายะวะวะักขิตาวานะจักกุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขโวเตจะอาตัปะมกรุงสุตวาพุทธะ ศาสนังวีตะราเคหิปากามุงเสนังโลมัมปิอินชะยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสาหภูเตหิสาวกาตชะนีนุสุตาติ